สวัสดีครับ วันนี้ผมผมครับในรายการ Sonic Sky TV เปลี่ยนชื่อช่องเลยครับ วันนี้ช่อง เออเออ มันคือใคร ปฏิเสธไหมครับ โอเควันนี้ก็จะมา cast เกม อาร์ วี กันนะครับ วันนี้มา cast เกม อาร์ วี กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวใครส่งข้อความอะไรมาไม่รู้ผมไม่รู้ ได้รับเหรียญโอเคผมไม่ได้รับเหรียญ ครับ วันนี้ว่าจะมารีวิววูคองนะครับ โอเคเราจะมาเล่น อาร์ วี แบบกากๆนะครับ โดยการไปจับคู่หนึ่งหนึ่งเลย หนึ่งหนึ่งนะครับ โอเค รอกดเลย กดดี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  ว่าแต่โจ๊กเกอร์ผมไปเอาภาพโจ๊กเกอร์จากไหนดิ กดก่อนก็ได้ กดตามดิ <coughs> ไอก็สบายเอ้ยไอก็ขอโทษนะครับช่วงนี้ไม่สบายโอเคโจ๊กเกอร์กดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวใช้ตัวอะไรดีครับ มันก็มาเร็วๆสิ งั้นผมจะใช้ วูคอง โอ้โห โอเคครับวูคองหรือว่าไอรีดี ถ้าอันนี้ผมก็จะเลือก วูคองแล้วกัน มา ฝั่งตรงข้ามเราจะใช้ตัวอะไร โอ้โหลิโป้ กูแพ้แล้วตั้งแต่ตาแรกเลย ทุกคนคงรู้นะครับว่าวูคองไม่แฟนแพ้ลิโป้ ใช้ลิโป้ไม่บอกเลยสัส เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้าโจ๊กเกอร์โอเคครับไม่เป็นไร ถึงเราจะแพ้แต่เราก็แพ้มีศักดิ์ศรีครับ ให้มันโดนดิ ไปนะครับ มันนอนแล้ว โอเคครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับผมไปเด็โอเค เอากด skill แรกก่อนเลยครับ skill แรกมันจะหลบหนีได้ดี ตัวเกมยังไม่รู้เรื่องครับหลังหลังเกมเดี๋ยวลิโป้รู้เรื่อง ไม่เป็นไรมามามา โอ้ยแหลกแหลกแหลก ใจเด็ดใจเย็นดีรถแพ้ เอาไงอ่ะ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  แม่งตัวอะไรไม่ตัวอะไรไม่รู้กับเป็นตัวที่ฝุ่นหัวคมแพ้ทางอะครับ มา มาเด้มาเด้ ต้องหายตัวให้เขาดูครับ เราต้องใช้ skill แรกก็ไป step ไปเรื่อยๆครับ ชูครับแล้วก็ฟาดแล้วก็กระโดดออกมาครับ ฟาดอีกครับ แล้วก็อัพเลือดแล้วก็รอเลือดมันเกิดครับ กระโดดเข้าไปปุ๊บฟาด โอ้โหมันเอาอ่ะมันเอา โอ้โหเราให้มาดูดเลือดเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปใกล้มันนะลิปโป้อะ มันจะดูดแรงมากครับ เดี๋ยวเข้าเข้าไปบวกครับตอนที่ ท้ายเกม โอ้โหไอสัตว์บุกมาแล้วเหรอ ฟุบ ปักออกครับออกออก ว่าบูของแพ้ว่ะตอนนี้ ว่าละ แพ้วิศักดิ์ศรี อย่าคิดอย่าคิดเออแล้วก็หายตัวออกมาครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เข้าไปตีโอ้โหขี้โคตรแรง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค ดูเรื่องมันยังโอเคเอาละ ปุ๊บขอออกเอาเอาไม่ออกแล้ว ไม่ออกแล้วครับปุ้มเรียบร้อย ลิปโป้เขาฝั่งเขาใจร้อนนะ โอเค เข้าไปตีเป้าเลย ผมว่าผมตีไม่ไหวว่ะ เอาค่ะก่อน เมื่อกี้ลิปโป้เขาใจร้อนเกินไปนะ ถ้าช่วงลิปโป้ที่มันแบบใช้ skill ดูเลือดเราหนีให้ไกลเลยครับ มาเน่มาเน่มาเน่ โอ้ยฟุบโอ้โห รอครับรอให้ดูเลือดหมดก่อน เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวหมดแล้วมาเอาเลยเอาบัตเดอร์เอาบัตเดอร์เอาบัตไอสัตว์มันฮิวอ่ะ ไม่เป็นไรเอาอีตีอ่ะ เอาบอกเอาบอก จะปล่อยกูไปดีๆก็ไม่ได้แล้ว อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน โอเคเราไปเอาเลือดก่อน ถ้าเขามากระทะแถวนี้เราคือจบครับ มายังมายัง ลิปโป้ฝากขอเราจะเล่นไม่เป็น ดูเลือดยังดูเลือดยังโอ้ยยังยังยัง อย่าดูเลือดมานะเว้ยกูหนีเลย เดี๋ยวดูเลือดเดี๋ยวเอาดิ เขาน่าจะรู้ทะแผลแล้วครับ ถ้าเขาไม่ตีมาเราจะไปฝ่ายตีไปเลย นั่งไงนั่งไง หายตัวก่อน ครับโอเค รอดูเลือดหมด โอเคหมดละเอาเลยชุบใส่ใส่ยักษ์ให้ ใส่ไม่ยักษ์เลยเอาเลย ปุ๊บ ปุ้ม ตายไปเลย เป็นไงครับซุนหงอคง ลิงบอกว่าอย่ามาอย่ามาซ่ากับลิง โอเค เรากลับบ้านก่อนเรายังไม่ตีป้อมนะครับ รอผมฆ่าเยอะสักห้าก่อนค่อยจบเกม มันมาแล้วอ่ะ รู้สึกว่าตีเขาน่าจะมาแล้วเอาเลือดก่อนโอเค เกิดพอดีเลยเลือดละ ไปแล้ว รอก่อนอือ ดูเลือดดิดูเลือดดิ นั่นแหละนั่นแหละมาแล้ว โอเค เอาบ่เอาบ่โอเคโอเคเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาให้มันหนักเอาอีกตุ้ม โอเคครับ จบเกมเลย ไม่ครับมันยังไม่สะใจ แล้วขอครบก่อนเขาจบ เหลืออีกสองชิ้นก็จะครบแล้ว เดี๋ยวจบพอๆกันโอเค ไม่จบไม่จบ โป้เขามาครับเขารู้แผนเราแล้วล่ะ เขาจะเขาจะรอ เขาจะไม่ใช้ดูเลือดจนกว่าเราจะเข้าไปบวกใช่ไหมโอเค เราจะเข้าไปล่อเขาโอเคมาดี โอเคฮึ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  ฮึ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  มาเซ่มาเซ่ หมดหมดยังโอ้โหอติว่า ชุบปัก อุตส่าห์ไม่เอาตายแล้วดิ เออกลับไปไปอุตส่าห์ไม่เอาตาย โอเคคราวนี้จะจบแล้ว โอเค <coughs> จะจบแล้วครับ รอให้เขาออกมาก่อน เขาทำไมไม่ออกมาหรือว่าเขายอมแพ้ ไม่เออไม่ออกมาจบเลยเว้ย อะไรอีกละ โอเค ลิโป้ครับไปแล้วชุบ เอ้ยชั่ว เอาบ่เอาบ่ มันดูดเลือดว่ะ เอ้ยชุบ โอ้โหย มาให้กูพี่เกมไหม ให้กูพี่เกมไว้ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหโอ้โหย ไม่อ่อนให้เลยไม่อ่อนให้ละ พี่เกมว่ะ มา โอเคเอามาเลย ไม่ให้หรอกไม่ให้ไม่ให้ ฮิวเหรอฮิวทำไมฮิวทำไมให้ฮิว โอ้โห ดูดเลือดว่ะ โอ้โหโคตรโกงว่ะดูดเลือดอ่ะ ได้ครั้งนี้กูไม่อ่อนให้มึงแล้ว แป๊บนึง ไม่อ่อนให้แล้ว อ่อนให้มามากแล้ว โอเค จบเลย โอเคจบเลยละ โอเค จบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้ครับสวัสดีครับ